สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอ็ดวานซ์อาร์ม นะคะผมวันนี้ผมจะอัปเดตให้ทุกท่าน ในส่วนของภาคสวัสดิการนะคะผมสำหรับยาวแบบไรเฟิลนะคะผม ก็จะเป็นแบรนด์ของ CZ นะครับเป็นลูกกรดนะคะผมขนาดจุดสองสองนะครับ ตัวแรกเรามาดูกันนะครับ ก็เป็นตัวพรีเมียมนะคะผมก็พรีเมียมสมชื่อนะคะผมตัวนี้ชื่อรุ่นว่า CZ สี่ห้าเจ็ด Premium นะครับ พันท้ายหรือ body ของเขาก็จะเป็นไม้จริงนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียม ตัวพรีเมียมเองนะคะผมพันท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนาบึกบึนเลยนะคะ มีโหนกแก้มมาเรียบร้อยนะคะผมออกแบบมาสวยงาม มี checker ตรงด้ามจับนะคะผม แล้วก็ด้านหน้านะคะผมก็แกะกันลื่นมาเรียบร้อย แล้วก็ใส่ ยี่ห้อใส่รุ่นมาเรียบร้อยนะครับ เขียนว่า CZ สี่ห้าเจ็ด Premium นะคะผม ศูนย์หลังนะคะเป็นศูนย์ปรับได้ตามสไตล์ของ ปืน CZ อยู่แล้วนะคะผม หลายๆรุ่นก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับสำหรับ ปืนยาว ศูนย์หน้านะคะผมก็จะเป็น ศูนย์ที่ ให้แท่นไฟเบอร์ออปติกสีแดงมาให้ความที่ เล็งได้ง่ายนะครับ ชัดขึ้นพรีเมียมเองมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้คะแนนก็อยู่ที่ สี่ ปลายนะครับ ตัวไปนะครับ ก็จะเป็นตัว สี่ห้าเจ็ด ลักนะครับ ตัวนี้เองก็จะเป็น โหนกแก้มเช่นเดียวกันนะครับ แต่ช่วงพันท้ายนะคะผมก็จะเรียวกว่าตัวพรีเมียมนะคะผมจะเป็นแบบสไตล์ของเทนนิ่งนะคะผมหรือตัว จากัวนะครับ body ของเขาก็จะเรียวๆนิดนึงครับผม ความยาวลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วเช่นเดียวกันนะคะผมมี checker ตรงด้ามจับมีโหนกแก้มมาให้เรียบร้อยนะคะผมสำหรับตัว CZ สี่ห้าเจ็ด ลัก แกะลาย checker ด้านหน้านะคะผมศูนย์หลังเป็นศูนย์ปรับได้นะคะผมศูนย์หน้าเป็นศูนย์เหล็กใบทึบนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟเบอร์ออปติกมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะคะผมก็จะเป็นตัว ตัวนี้ สี่ห้าเจ็ด อเมริกันนะคะผม ก็จะเป็น สไตล์เรียบๆนะคะผมในส่วนของพันท้ายนะคะผมทางด้านซ้ายและด้านขวาจะไม่มีโหนกแก้มนะครับมี checker มาให้นะคะผมตรงด้ามจับนะครับตรงสันคอส่วนกระโจมด้านหน้านะครับก็จะมีลายมาให้เรียบร้อยนะคะผมตัว อเมริกันนะคะผมก็มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ยี่สิบนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นคล้ายๆกับสไตล์วามินนะคะผมจะไม่มีศูนย์หลังและก็ไม่มีศูนย์หน้านะคะผมก็เป็นเรียวๆเลยนะคะผม ติดกล้องอีกหนึ่งตัว ผมบอกเลยว่าเท่สุดๆครับสำหรับอเมริกัน ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะผม ก็จะเป็น แอล อาร์ พี นะคะผมตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะคะผมเพราะว่า body ของเขาเป็น body แบบโพลิเมอร์นะครับ เคลือบผิวมานะคะผมตัวนี้เองก็ พันท้ายสามารถ ปรับยืดหดได้นะคะผมสูงต่ำแบบโหนกแก้มยกได้นะคะผม ตัวรางนะครับตัวนี้ก็มีรางเพื่อจะติด กล้องเล็งมาเรียบร้อยนะคะผม ลำกล้องเป็นลำกล้องกลีบมะเฟืองนะครับส่วนตัว ปลายนะคะผมก็จะเป็น ปลายมีเป็นคอมนะคะผมให้ความสวยหรูดูดีนะครับ สำหรับตัว แอล อาร์ พี นะคะผมก็ออกแบบมาเป็นปืนสไตล์แบบพาดยิงนะคะผม สำหรับตัวนี้ก็เน้น ไปยิงแข่งขันนะคะผมซุ่มยิงประมาณนั้นนะคะผม แต่ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวพรีเมียม training ละจากัวนะคะผมก็จะเป็นปืนแนวสไตล์แบบออกแบบมาเพื่อจะล่านะคะผม อเมริกันเองให้ความคล่องตัวนะครับตัว ตัวห้าหนึ่งสองนะครับก็จะเป็นแบบ กึ่ง auto นะคะผม แต่ถ้าเป็นพวก training นะครับก็คือตัว standard ของเขาตัว Lug นะครับผมที่แกะลายมาลำกล้องยี่สิบสี่นิ้วเหมือนกันนะคะผมแล้วก็ จะมีตัว Varmint นะคะผมซึ่งซึ่งไม่ได้มีศูนย์นะครับแต่มีลำกล้องยี่สิบนิ้วนะครับตัวนั้นก็คล้ายๆกับตัวอเมริกัน อีกหนึ่งตัวนะคะผมก็จะเป็นพรีเมียมครับพรีเมียมเนี่ยค่อนข้างที่จะยอดฮิตมากๆนะคะผมส่วนตัวจากัวนะครับก็มีความยาวมากที่สุดนะครับในเรื่องของลำกล้องยี่สิบแปดนิ้วเลยนะคะผมสำหรับตัวจากัว ตัวนั้นก็ จะแกะลายเสือมานะครับไว้คลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะคะผม วันนี้ผมจะสรุปคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผม แล้วก็ตัว ห้าหนึ่งสอง นะครับของ CZ จะเป็นกึ่ง อัตโนมัตินะครับผมก็คือขึ้นลำครั้งเดียวนะครับผม แต่เป็นสไตล์แบบคลาสสิกเพราะว่าเป็นพันท้ายไม้กระโจมไม้นะคะผมสำหรับตัว CZ ห้าหนึ่งสอง ตัวนั้น ส่วนที่เป็นแมกนัมนะคะผมก็จะมีอยู่ในส่วนของ CZ สี่ห้าเจ็ด ลักนะครับผมก็จะมีเป็นแมกนัมอยู่นะครับ อย่าลืมนะคะผมฝากติดตามคลิปถัดไปของจูนนะคะผมกดติดตามไว้จะไม่พลาด คลิปดีๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมข่าวสารกันนะครับสวัสดีครับ